เคยรู้สึกเสียวๆกันบ้างไหมครับ เวลาจะเสียบปลั๊กที่ดูเก่าๆ หรือว่าเห็นสายไฟที่มันพันกันยุ่งเหยิงไปหมด ความปลอดภัยด้านไฟฟ้าเนี่ย จริง ๆ แล้วไม่ใช่เรื่องของช่างไฟอย่างเดียวนะครับ แต่มันเป็นความรู้ที่สำคัญมากๆ ที่เราทุกคนควรจะมีติดตัวไว้ เพราะไฟฟ้ามันอยู่รอบตัวเราตลอดเวลาเลย ในตอนนี้เราจะมาเจาะลึกกันเลยครับว่าอันตรายจากไฟฟ้ามันเกิดขึ้นได้ยังไง แล้วเราจะป้องกันมันได้ยังไงบ้าง แล้วเคยสงสัยกันไหมครับว่าอุบัติเหตุจากไฟฟ้าส่วนใหญ่มันเกิดจากอะไรกันแน่ หลายคนอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องของโชคร้าย หรือว่าอุปกรณ์มันเสียขึ้นมาเองกระทันหัน แต่ความจริงแล้ว ต้นตอของมันเนี่ยอยู่ใกล้ตัวกว่าที่เราคิดมากๆเลยครับ และมันก็เป็นสิ่งที่เราควบคุมได้ด้วย ใช่เลยครับ มันไม่ใช่แค่โชคร้ายหรือความบังเอิญอะไรแบบนั้นเลย จากข้อมูลที่เรามีเนี่ย ต้นตอของอุบัติเหตุไฟฟ้าส่วนใหญ่ มักจะมาจากปัจจัยที่เราคาดการณ์และป้องกันได้ ซึ่งก็คือ และนี่แหละครับสองตัวการหลักๆ เลย คืออุปกรณ์ที่ชำรุดบกพร่อง กับพฤติกรรมที่ไม่ปลอดภัยของผู้ใช้งานเอง แค่เราจัดการกับ สอง ปัจจัยนี้ได้ก็เหมือนกับเราปิดประตูใส่ความเสี่ยงไปได้เกือบทั้งหมดแล้วล่ะครับ โอเคครับ ก่อนที่เราจะไปดูวิธีป้องกันเนี่ย เราต้องรู้จักหน้าตาของศัตรูเรากันก่อน ในส่วนแรกนี้เราจะมาทำความรู้จักกับ สาม อันตรายหลักๆ จากไฟฟ้าที่เป็นต้นเหตุของอุบัติเหตุส่วนใหญ่กันครับ สาม ทหารเสือตัวร้ายนี่ก็คือไฟฟ้าดูด อันนี้คือโดนเข้ากับตัวตรงๆเลย สอง คือไฟฟ้าลัดวงจรที่มันปลดปล่อยพลังงานมหาศาลออกมาในพริบตา และ สาม ก็คือเพลิงไหม้จากไฟฟ้าที่เป็นผลพวงตามมา ทั้ง สาม อย่างนี้มันเชื่อมโยงกันอย่างน่าสนใจเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกลไกของมันกัน เอาละครับมาถึงส่วนที่ สอง กลไกของหายนะ เราจะมาผ่าดูข้างในกันเลยว่า ไอ้เจ้าอันตราย สาม อย่างเนี้ยมันเกิดขึ้นแล้วก็สร้างความเสียหายที่น่ากลัวได้อย่างไรบ้าง เริ่มจากไฟฟ้าดูดนะครับ มันคือสถานการณ์ที่น่ากลัวมาก มันเกิดขึ้นเมื่อร่างกายของเรา ดันเผลอไปเป็นเอ่อเหมือนเป็นสะพานให้ไฟวิ่งผ่านนะครับทำให้กระแสไฟฟ้าวิ่งทะลุร่างกายเราเพื่อหาทางลงดิน หรือตัวนำอื่นๆ พูดง่ายๆก็คือ เรากลายเป็นส่วนหนึ่งของวงจรไฟฟ้า โดยไม่ได้ตั้งใจนั่นเอง ทีนี้ลองมาดูที่กราฟบนสไลด์นี้กันหน่อยครับ จุดนี้น่าตกใจมากนะ คือปริมาณกระแสไฟฟ้าที่ทำให้เกิดอันตรายเนี่ย มันน้อยกว่าที่เราคิดไว้เยอะมากๆเลยครับ ที่กระแสแค่ สิบ มิลลิแอมป์นึกภาพตามนะครับ กระแสไฟจากหลอดไฟคริสต์มาสเส้นหนึ่ง แค่นั้นก็สามารถทำให้กล้ามเนื้อเกร็งจนปล่อยมือได้แล้ว และถ้าสูงถึง เจ็ดสิบห้า มิลลิแอมป์ก็อาจทำให้หัวใจหยุดเต้นได้เลย แปลว่าอะไรครับ แปลว่าไฟฟ้ามันทำร้ายร่างกายเราได้หลักๆ เลย สาม ทางด้วยกัน หนึ่ง คือมันเข้าไปแฮกระบบประสาทที่คุมหัวใจทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะ สอง คือมันสั่งให้กล้ามเนื้อหดเกร็งจนควบคุมไม่ได้ และ สาม ก็คือมันต้มเราจากข้างในด้วยความร้อนที่เกิดจากความต้านทานของร่างกายเราเองครับ ต่อมาคือไฟฟ้าลัดวงจรครับ ลองนึกภาพท่อนน้ำประปาขนาดมหึมานะครับ แล้วอยู่ๆก๊อกน้ำมันหายไป น้ำก็จะทะลักออกมาแบบมหาศาลเลยใช่ไหมครับ ไฟฟ้าลัดวงจรก็คือหลักการเดียวกันเป๊ะๆเลยครับ คือการที่ตัวนำไฟฟ้าสองเส้นมาแตะกันโดยตรงทำให้กระแสไฟฟ้ามหาศาลไหลผ่านอย่างไม่มีอะไรขวางกั้นในทันที
และผลที่ตามมาจากการลัดวงจรที่รุนแรงก็คือฝันร้าย สอง อย่างครับ Arc Flash และ Arc Blast Arc Flash เนี่ยมันคือการระเบิดของความร้อนกับแสงที่ฟังดีๆนะครับ ร้อนยิ่งกว่าพื้นผิวของดวงอาทิตย์ซะอีก ส่วน Arc Blast คือคลื่นกระแทกที่ตามมา มันรุนแรงเหมือนคลื่นระเบิดที่สามารถเหวี่ยงคนหรือวัตถุให้กระเด็นไปได้เลย
และอันตรายอย่างที่ สาม ที่ตามมาบ่อยๆ ก็คือไฟไหม้ครับ หรือที่เรียกว่าเพลิงไหม้จากไฟฟ้า ซึ่งในทางเทคนิคเนี่ยเขาจะจัดมันเป็นเพลิงไหม้ประเภท C หรือ Class C ครับ และนี่คือข้อควรจำแบบย้ำเลยนะครับ ห้ามเอาน้ำไปดับไฟประเภทนี้เด็ดขาด เพราะว่าน้ำมันนำไฟฟ้าใช่ไหมครับ การฉีดน้ำเข้าไปเนี่ยไม่ต่างอะไรกับการสร้างอันตรายจากไฟดูดเพิ่มขึ้นมาอีกระลอกเลย และอาจจะทำให้ไฟลุกลามได้ด้วยซ้ำ
พอเรารู้แล้วว่าอันตรายมันน่ากลัวขนาดไหน ทีนี้เรามาสวมบทนักสืบกันต่อดีกว่า ว่าอะไรคือเชื้อไฟที่ทำให้หายนะพวกนี้มันเกิดขึ้นได้
เราแบ่งปัจจัยเสี่ยงออกเป็น สาม กลุ่มใหญ่ ๆ ได้เลยครับ คือสภาพแวดล้อม เช่น พื้นที่เปียกชื้น อุปกรณ์ อย่างเช่น สายไฟที่ฉนวนมันขาดไปแล้ว และที่สำคัญที่สุด พฤติกรรมของคนเรานี่เองครับ เช่น การทำงานโดยไม่ตัดไฟ หรือการละเลยอุปกรณ์ป้องกัน ที่น่ากลัวก็คือ ไอ้ปัจจัย สาม อย่างนี้ มันมักจะไม่ได้มาเดี่ยวๆ แต่มันจะมาเจอกัน แล้วพอ สาม อย่างนี้มาเจอกันเมื่อไหร่ นั่นแหละครับ โอกาสเกิดอุบัติเหตุก็จะสูงปรี๊ดขึ้นมาทันที
โอเค เราคุยเรื่องน่ากลัวกันมาพอสมควรแล้ว ในส่วนสุดท้ายนี้แหละครับ ที่สำคัญที่สุด เราจะมาสร้างกรอบป้องกันไฟฟ้าไปพร้อม ๆ กัน เราจะมาดูกันว่ามีวิธีอะไรบ้าง ที่จะช่วยให้เราปลอดภัยและควบคุมสถานการณ์ได้
หัวใจของการป้องกันเนี่ยมันไม่ใช่การทำอะไรแค่อย่างเดียวนะครับ แต่มันคือการสร้างระบบป้องกันหลายชั้น นึกภาพเหมือนหัวหอมที่มีหลาย ๆ ชั้นซ้อนกันนะครับ เรามีตั้งแต่การต่อสายดินเพื่อสร้างทางหนีให้กระแสไฟ การใช้อุปกรณ์ตัดไฟรั่ว การล็อกระบบไฟก่อนทำงาน การใช้เครื่องมือที่มีฉนวนหุ้ม ไปจนถึงการสวมใส่อุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคล หรือ พี พี อี ซึ่งเป็นปราการด่านสุดท้ายที่ปกป้องตัวเราโดยตรง มาดูที่ พี พี อี ชิ้นสำคัญชิ้นแรกกัน หมวกนิรภัย อันนี้ต้องย้ำเลยนะครับว่าสำหรับงานไฟฟ้าเนี่ยต้องเป็นคลาส E เท่านั้น ไม่ใช่หมวกก่อสร้างสีขาวๆทั่วไปที่เราเห็นกันนะครับ เพราะหมวกแบบนี้เขาทดสอบมาแล้วว่าสามารถทนแรงดันไฟฟ้าสูงๆ ได้ถึง สองหมื่น โวลต์เพื่อป้องกันสมองของเราจากอันตรายที่ไม่คาดคิด
ถุงมือนี่ก็สำคัญไม่แพ้กันเลยครับ และมันไม่ใช่แค่ถุงมือยางนะครับ มันคือระบบ สอง ชั้นเสมอ คือถุงมือยางที่เป็นฉนวนจริง ๆ ส่งไว้ด้านใน และต้องสวมถุงมือหนังทับข้างนอกเสมอ ทำไมล่ะครับ ก็เพื่อป้องกันเจ้าถุงมือยางที่บอบบางข้างในไงครับ แค่รอยขีดข่วนเล็ก ๆ หรือรูรั่วที่มองไม่เห็น นั่นอาจหมายถึงชีวิตได้เลย และสุดท้ายที่เท้าของเรา รองเท้าต้องมีสัญลักษณ์ อี เอช หรือ Electrical Hazard พื้นรองเท้าแบบพิเศษนี้ จะทำหน้าที่เหมือนเป็นฉนวนกั้นเราออกจากพื้นดิน มันเหมือนกับการที่เรายืนอยู่บนแผ่นยางหนาๆตลอดเวลาทำให้กระแสไฟฟ้ามันวิ่งผ่านตัวเราลงดินไม่ได้ วงจรมันก็เลยไม่ครบไงครับ สรุปทั้งหมดที่ว่ามานะครับ ในงานที่ต้องยุ่งเกี่ยวกับไฟฟ้าเนี่ย อุปกรณ์ป้องกันที่ดีที่สุด อาจจะไม่ใช่หมวกหรือถุงมือราคาแพง แต่มันคือความรู้ที่อยู่ในหัวเรานี่เองครับ การตระหนักรู้ถึงอันตราย การเข้าใจว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง และที่สำคัญคือการรู้วิธีป้องกัน นี่แหละครับ คือเกราะด่านแรกที่แข็งแกร่งที่สุด ก่อนจะจากกันไปผมอยากจะทิ้งคำถามนี้ไว้ให้ลองคิดกันดูนะครับว่า อะไรคือสิ่งแรกที่เราจะเช็ค ก่อนที่จะเริ่มทำงานเกี่ยวกับไฟฟ้าครั้งต่อไปคำตอบของคำถามนี้แหละครับ อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของความปลอดภัยที่ยั่งยืนสำหรับตัวเราและคนรอบข้าง